สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัน
พบกับฟุก KRsmartCar ครับผม
และก็โอม KRsmartCar ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับกระบะ Isuzu D-Max สี่ประตูล็อตใหม่ทั้งหมดเลยครับ
คลิปนี้เน้นย้ำเฉพาะ สี่ ประตูเลย มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ สี่ ประตูยกสูงเดิมๆ สี่ ประตูยกสูง โหลดเตี้ย
ครับ
ชอบทรงไหนแบบไหนครับ มีจัดให้วันนี้แจ่มๆทุกคันเลย
อ่ะก็เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มที่คันแรกนี้ได้เลยครับผม
นะครับผม ครับ อ่ะ
คันแรกนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า แซด สี่ประตูนะครับคันนี้ทรงยีราฟแคะและได้ฝากระโปรงคาร์บอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ก็เป็นงานนะกระมวลการยางครับผมครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมสายซิ่งนะครับผมนะ
คันนี้
ก็เป็นทรงยอดฮิตแหละ
อ่าครับผมคันนี้รถปียี่สิบสองนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ถูกมากนะครับผมเอ่อ
ใช่ครับ
ด้วยรูปทรงครับ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตานะครับผมสวยมากนะครับผม
ใช่ครับผม
ออปชั่นต่างๆพร้อมใช้งานครับดูล้อครับผม ล้อเป็นล้อลาย ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี นะครับผมจัดทรงยีราฟแคะนะครับผมย้ำนะคันนี้เป็นตัว Z นะครับผมนะ มาดูครับผม
ใช่ครับเป็นเกรด Z นะครับ
ภายในครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผมเลี่ยมนะครับผม นี่ แจ่มๆเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่โอมเปิดฝากระโปรงให้หน่อยครับ
นะครับได้เป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับผมแล้วก็ดูเลขไมล์ครับผม เลขไมล์ครับ ขึ้นอย่าง จัดว่าสุดครับผมเลขไมล์อยู่ที่เลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรครับ โหเลขไมล์น้อยนะครับผมออปชั่นครบครับไปตัว Z นะ สีขาวฟุกสวยมากนะ
อ่ะ
นะครับ
ใช่ครับผมได้เป็นสีขาวมุกนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับมีรับประกันให้ทุกคันแล้วก็คันนี้ ฝาก็เป็นฝาแท้นะครับผม เป็นคาร์บอนแท้เลยนะครับงานเพียวก็เป็นงานของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับของ
ครับผม
เค เอ็ม Racing อ่ะโอเคครับ
ก็ รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมนะ
ใช่ครับผม
แผ่นเพจเดิมครับเครื่องเดิมนะครับผมก็ทางร้านผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับผมนะใครออกรถเดือนนี้เน้นย้ำก่อนนะครับผมได้แถมช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เลยสองปีนะครับผมนะ พิเศษเลยคันนี้คันที่สองนะครับผม
คันนี้จะเป็นปี
อ่า
สองพันยี่สิบสอง นะครับผมได้เป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ได้เป็นแบรนด์สีขาวเหมือนกันเลขไมล์ แปดพัน กว่าโล
เลขไมล์น้อยด้วย
คันนี้เลขไมล์ แปดพัน กว่าโลนะครับเราก็เลย ตั้งราคาให้มันใกล้ๆกับเกรด Z ทีนี้แหละคุณลูกค้าก็จะได้มีตัวเลือกแล้ว อ่าจะได้มีตัวเลือกแล้วนะครับคราวนี้
<laughs> ครับผม
ถ้าเลือกตัว Z เมื่อกี้นี้ก็จะได้ฝาคาร์บอนด้วยแต่คันนี้คือจัดเดิมทั้งหมดเลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องล้อแม็กนะครับ จะเป็น รถสูงรถเตี้ยเป็นแม็กหน้าน่าจะเก้าครึ่งสิบครึ่งอะไรประมาณนี้ได้เป็นยางกุดไลท์นะครับข้างหน้าก็จะเป็นยางสองหกห้าข้างหลังก็จะเป็นยางสองเก้าห้านะครับ
ครับผม โอเคครับผมมาดูภายในครับผม เกรด แอล ดี เอ นะครับผมก็ยังได้พวงมาลัย multifunction ครับได้หน้าจอ touch screen ครับผมเกียร์ manual นะครับผมหก speed ไม่รวมเกียร์ถอยนะครับ เลขไมล์ของน้องนะครับผมดูพร้อมกันเลยนะครับ
แปดพันเจ็ดร้อยกว่าโล
อ่าครับผมของแท้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับเกรด แอล ดี เอ นะครับคันนี้ได้เรื่องของเลขไมล์
ใช่
เลขไมล์น้อยครับผม สภาพดีครับผมลองดูข้างหน้ากัน
ก็วันนี้นะครับคุณลูกค้าอาจจะแบบไม่ได้รีวิวละเอียดมาก ถ้าต้องการคลิปรีวิวที่ละเอียดแจ้งเข้ามานะครับ ต้องการดูคนไหนแจ้งเข้ามา
จริงๆของเรามีคลิปรายคันอยู่แล้วนะครับผมสามารถกดดูในช่องได้เลยนะครับ
ใช่ครับ อ่ะคันนี้ก็ได้มีการอุด อี จี อาร์ มาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำระบบท่อน้ำวนของแต่งมานะครับ อ่ะที่เหลือก็เดิมทั้งหมดเลยครับผม
จริงๆก็พร้อมพร้อมใช้งานเลยนะ
ใช่
นะครับผมเช่นเคยครับมีรับประกันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับ
ใช่ครับ อ่ะ ก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ หกแสน
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่ะ จัดโปรเท่าไหร่ดีเอ่ย คุณลูกค้าเงินผ่อน
ลูกค้าซื้อสดจบราคานี้ได้เลยนะครับแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าบริการอื่นๆค่าโอนไม่ต้องจ่ายนะครับผมส่วนลูกค้าซื้อผ่อนนะครับแจ้งให้ทราบเลยนะครับทุกคันในวันนี้นะครับจัดส่วนลดให้เลย สามหมื่น บาททุกคันครับผม
ครับ
นะครับผม อ่าไม่ต้องแจ้งบ่อยครับพี่แจ้งทีเดียวจบเลยนะครับ
ครับผม อ่ะต่อที่คันถัดมานะครับ
ครับ
เป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เหมือนกันนะครับส่วนคันนี้จะได้เป็นทรงเดิม
ครับผม
ทรงเดิมๆเลย มีล้อแม็กแฟชั่นให้ชุดหนึ่งนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราขายแพงกว่าคันเมื่อกี้หมื่นหนึ่งเพราะว่าคอสอใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับ
รถ อ่านะครับคันนี้ได้เป็นราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
นะครับผมอ่า
ได้เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ
เป็นตัว Highlander นะตัวนี้นะครับผมออปชั่นครบนะ ดูภายในครับ เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับผมนะ ผมเลย multifunction หน้าจอ touch screen ครับ โอเคเบาะผ้านะครับสภาพใหม่กริปภายในคือกริปเลยครับพี่ๆครับ ไมล์น้อยกลิ่นหอมยังอยู่เลยนะคันนี้นะ
ใช่ครับผม
เลขไมล์ครับผมดูเลขไมล์โอ้โหน้อยจริงๆครับ ยาวไปครับคันนี้
เลขไมล์คันนี้เก้าพันแปดร้อย
เลขไมล์เก้าพันกว่า
เลขไมล์ไม่ข้ามหมื่นโลนะครับ
นี่เจ้าของเก่าซื้อไปนี่กะไม่ผ่อนกันเลยนะ
อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเขาวิ่งพ้นระยะ run-in แล้วก็คือปล่อยรถมาเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไปก็จะไปเอาไปแต่งหรือจะไปซัดอะไรก็เต็มที่เลย
ครับผม
เพราะว่าพ้นระยะ run-in แล้วนะครับ
ครับผมคันนี้มันได้ความสดผมมองกันนะความให่ม่นะครับผมใครหารถสภาพใกล้เคียงป้ายแดงวารันตีป้ายแดงยังอยู่ยังเหลือนะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับผมส่วนตัวแนะนำคันนี้เลยครับเลขไมล์น้อยจริงๆพี่นะครับ
ใช ครับ อ่า
เก้าพัน กว่าโลหายากนะครับจะจอดอยู่ที่หนึ่งคันครับสีขาวสวยๆเลยครับผม
ครับผม อ่ะ มาต่อที่คันถัดมานะครับ
อ่า
อันนี้เขาให้โพยมาจัดโปรไว้ทุกคันเลยนะ คันนี้นะครับผมเป็น
อ่า คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับผม
หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นสีเทาไอล่าโอเพกหรือเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ชุดหนึ่งนะครับผมเป็นล้อแม็ก ที อี ก้านโค้งสีดำเป็นทรง เอส ยู วี นะครับ
นะครับ นี่จะไปโหลดนิดนึงนี่
โอ้รอเลย
จะเป็นเป็นยีราฟแคทเลยนะ
ใช่ครับผม
นะครับผมนะแต่ที่เป็นส่วนสูงเดิมๆของเขาครับนะครับสวยทาเลมโบสวยกริปนะครับออปชั่นครบนะครับเกรด แอล ดี เอ นะครับคันนี้
คันนี้หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับคุณลูกค้า
โอ้โหนะครับ คันนี้ราคาย่อมเยาวครับปียี่สิบสองด้วยนะครับวาตีป้ายแดงก็ยังเหลืออยู่นะครับรถเขาศูนย์นะครับ
ปีสองพันยี่สิบสอง ใช่
โอเค
ก็คือเราจะตั้งราคาให้ใกล้ๆกัน เพื่อที่ว่าคุณลูกค้า จะได้มีตัวเลือกและอ่าต้องเลือกแล้วนะครับ
อ่า
ว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหน เพราะว่าราคาใกล้กันทุกคัน ท็อปน้อยท็อปมาก ราคาใกล้กันหมดนะครับ
นะครับ วัดกันที่ว่าใครชอบแบบไหนครับจริงๆผมบอกงี้นะทุกคันเนี่ยเอาจริงอยู่ สภาพ
ครับ
ดีทุกคันนะครับผมรถสวยทุกคันครับอยู่ที่ว่าพี่ชอบคันไหนนะครับมันจะมีรถคันที่เราโดนใจ
อ่า
นะครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยคันนี้ก็เครื่องเดิมๆนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่จริงๆพี่คงไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่าวาตีสูตรป้ายแดงเขายังอยู่ นะครับแต่ให้ติดติดนวมไปนวมไว้นะครับ
ใช่แล้ว อ่ะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูคันถัดมานะครับ คันนี้ <coughs> เป็นสี่ประตูเตี้ยแล้วนะครับผม คันนี้เป็นหนึ่งจุดเก้า
ครับ
เอส เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ สองหมื่น กว่าโลนะครับ
โอ้โหนะครับ
เป็นตัวเตี้ยออโต้นะครับผมเกรด
นี่
S
นี่ดูมาหลายคันนะสิ่งหนึ่งที่โอมสังเกตนะ ที่เราดูมาเนี่ย หกแสนกว่านี่ราคาถ้าเราซื้อป้ายแดงนะ
ครับ
เพิ่งจะได้กระบะตอนเดียวนะ
อ่า ถูกต้อง ถ้าซื้อป้ายแดงคือได้กระบะตอนเดียว
เอาจริงๆนะ
หกแสนกว่าบาทเนี่ย
เนี่ยใช่ไหมแต่ว่าเนี่ย ได้สี่ประตูนะ
เพราะว่าถ้าเป็นแคปรุ่นเริ่มต้นรุ่นใหม่ๆนะ ตอนนี้คือ เจ็ดแสนกว่า
ตอนเดียวก็หกหกแสนกว่าแล้วเนี่ยเนี่ยลองลองย้อนกลับไปดูนะฮะสี่ประตูยกสูงเนี่ย
มามาหมดแล้ว หกหกแสนปลายๆแล้ว
นี่ราคาเหมือนได้
ใช่ครับ
ได้สี่ประตูยกสูงนะแต่ราคาเหมือนได้กระบะตอนเดียวของรถป้ายแดง
ถูก อ่า ถูกต้อง
นะครับผมนะแต่ว่าราคานี้น่าโดนมาก
ใช่ครับ
ส่วนคันนี้นะครับผมราคานี้เนี่ยห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนี่ยังซื้อกระบะตอนเดียวไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่นี้ได้สี่ประตูออโต้
อันนี้อันนี้คือเราคุยกันที่ราคาเงินสดนะครับ
อ่า
อ่า เราคุยกันที่ราคาเงินสด
แต่นี้ได้ราคาแต่นี้ราคานี้นะครับได้เป็นสี่ประตูออโต้นะครับ แล้วเลขไมล์น่ารักด้วย คันนี้ สองหมื่นกว่าโลครับ
เลขไมล์สองหมื่นสามนะครับ
อ่าเลขไมล์น่ารักครับผมภายในเดิมๆครับสวยกริปนะครับ อืม แม่ละคันนี้พิเศษด้วยมีการจัดทรงลงล้อมาให้มาให้เราเรียบร้อยด้วยครับ
ก็จะได้เป็นล้อแม็ก ที อี นะครับผม แม็กใหม่ยังใหม่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทรงให้นิดหน่อย
ครับ
นะครับ
กำลังสวยนะเทรนกำลังฮิตทรงเนี้ย
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาเลย
ครับ
นี่
คันนี้ก็จะมีการอัปเกรดท่อไปแล้วนะครับ อ่า
จัดราคาพิเศษให้ทุกคันเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็มีส่วนลดพิเศษให้ทุกๆคันเหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยกับคันนี้นะครับอ่ะมาดูคันถัดมาคันถัดมาคันนี้จะเป็นสีพิเศษและจะเป็นสีเทาแลมโบนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่
ครับ
ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าทำไมราคาสูงกว่าเพราะว่าปีใหม่กว่าและเขากว่านิดนึงคันนี้ได้เป็น เอส ดี เอ นะครับปี สองพันยี่สิบสาม
อ่า
และสีที่พิเศษกว่านะครับ
โอเคนะครับ กระจังหน้าเขี้ยวกุดครับยอดฮิตเลยนะครับคันนี้ด้วยความเดิม
ครับผม ใช่
นะครับผมล้อเดิมยางเดิมครับ
ล้อเดิมยางเดิมและที่สำคัญวิ่งแค่
อ่า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าโล
เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน
ลองดูครับ ดูภายในนะครับผมออปชันต่างๆครบครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม อ่าหน้าจอมีการอัปเกรดแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ตัวนี้
จอเครื่องเล่น
เอ ดี เอ ก็จะเป็นมีกล้องถอยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
ใช่มีจอเครื่องเล่นมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ
เลขไมล์หมื่นเจ็ดนะครับนี่จอกล้องถอยนะครับผมนี่แล้วก็ เกียร์ออโต้ครับผมเบาะผ้าสะอาดสะอ้านครับกลิ่นรถใหม่ยังอยู่อยู่เลยฟุก
ใช่ครับผม
นะครับ
แล้วก็เรื่องพวกภาษีพรบนี่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเรามีให้ทุกคันนะครับ วันรับรถมีต่อภาษีให้ภาษีต้องไม่ขาดนะครับผมหรือถ้าคันไหนที่ขาดก็เดี๋ยวต่อวันรับรับรถให้นะครับ
เคย ครับผม ในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลเลย
อ่า
เครื่องนี้จัดว่าเดิมครับด้านหน้าเดิมนะฟุกนะ
เดิมทั้งหมดเลยครับผม
มีรับประกันเครื่องเกียร์ทางร้านผมให้หนึ่งปีครับพี่แต่ว่าคัน่นี้
ใช
ปียี่สิบสาม
ใช่ครับ
วารันตีป้ายแดงยังเหลือนะครับผม
ยังอยู่ยังอยู่นะครับผม
อ่าเพราะปกติป้ายแดงเขาจะรับประกันสามปีแสนโล
อ่าหรือว่าถ้าสมมุติ
บางคันห้าปีแสนหกหมื่นโลด้วยซ้ำ
อ่าสมมุติว่าถ้าแบบได้ได้โปรที่เขาจัดมาให้นะบางคันที่ว่าพิเศษหน่อยก็จะได้ที่ห้าปีหรือว่าแสนห้าประมาณนี้นะครับ
ครับ อ่า เนี่ยแล้วรถแล้วรถคันนี้เข้าศูนย์ด้วยฟุก
ส่วนใหญ่ของเราจะเข้าศูนย์ให้ทุกให้ทุกคันนะ
อ่า
อ่าส่วนใหญ่นะจะเข้าศูนย์ให้ทุกคันนะครับอ่ะโอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับคันนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อผ่อนเหลือ
ครับผม
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
เบาจัดเลย นะครับสวย
มาต่อที่คันถัดมานะครับผม
ครับผมนี่ คันนี้นี่สุดจริงครับ คันนี้ก็เข้าสู่นะ
ครับผม
คันนี้เป็น isuzu D-Max สี่ประตูยกสูงครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมปีสองพันยี่สิบสองเลขไมล์ สองหมื่น นิดๆครับ
คันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดเก้า แซด
ตัว Z ด้วยตัวท็อปด้วย
อ่าได้เป็นตัว Z อ่าเห็นเป็นเบาะหนังแล้ว
นะครับ
Z ก่อน Z ไว้ก่อนนะครับ
โอเค รถเข้าศูนย์ตรวจสภาพเรียบร้อยเป็นรถโดนใจของท่าชาติด้วย
ครับผม
นะครับ ผมบอกเลยคันนี้ไม่มีตำหนิเลยครับ สีขาวนะสวยมากจริง
เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย น่าจะสอง
เลขไมล์
สองหมื่นกว่าโลป่ะ
สองหมื่นหนึ่ง
อ๋อ น้อยๆเลขไมล์น้อยๆนะครับ
นะครับ นี่เลขไมล์นิดเดียวครับพี่ครับ ตัว Z ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมรู้กันอยู่แล้วนะครับออปชั่นต่างๆครบนะครับ ผมเลย multifunction หน้าจอ touch screen ครับเกียร์ manual นะครับคันนี้ แล้วก็คันนี้เป็นเบาะหนัง Coolmax นะครับ กริปครับคันนี้ใครมาเห็นเนี่ยคือเอาละ แน่นอนครับผมสบายใจหายห่วง รถเขาสวยและขายด้วยตัวเขาเองนะ
อ่ะมาดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับขนาด
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ
เครื่องเดิมครับท่อเดิมด้วยคันนี้โครงสร้างตัวถังเดิมครับ
ใช่ รับประกันให้ทุกคัน
หนึ่งปีนะครับผมเดือนนี้ออกแถมช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับผมและลูกค้าที่ดูไว้นะครับกำลังดูอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
สนใจรถนะครับแจ้งให้ทราบก่อนนะครับคันคลิปนะครับผมแจ้งให้ทราบก่อนว่าถ้าลูกค้าซื้อสดนะครับค่าดำเนินการภาษีพรบค่าโอนนะครับค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับผม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแวตนั่นแหละครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับดูราคาที่เราแจ้ง
ฟรี ฟรีทุกค่าดำเนินการ
ใช่ครับแล้วก็จ่ายราคานั้นได้เลยนะครับส่วนลูกค้าซื้อผ่อนทุกคันนะ
ครับ
ในคลิปนี้นะครับเอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น นะพี่นะ
อ่ะ
แล้วก็ฟรีทุกค่าดำเนินการด้วย
มาดูคันถัดมานะครับผมคันถัดมาจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด พอเป็นปี ยี่สิบ เนี่ยก็คือจะเป็นกระจังหน้าเคี้ยวยาวทีเนี้ยราคาก็จะเบาแล้วเพราะว่าคอสอมันแตกต่างและคันนี้ได้เป็น
อ่า
หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผมราคาอยู่ที่ หกแสนกับเก้าพัน บาทนะครับผม หกแสนกับเก้าพัน
หก
บาท
โอ้โหเบามาก
ใช่ครับ
นะครับเบามากครับผม
ถ้าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องคอสอเนี่ยก็ แต่ได้โฉมแล้วนะ
ได้โฉมแล้ว
อ่าเลขไมล์เพิ่งจะเท่าไหร่เอง
นะครับ
สามหมื่นกว่าโลนะครับ
ภายในสวยกิฟครับผมกลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลยนะครับ
ใช่
ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับเลขไมล์ที่น้อยนะครับผมสามหมื่นโลนะครับตัวนี้ นะครับผมหน้าจอทัชสกรีนครับผมดูครับ แล้วหน้าจอเนี่ยเห็นไหมครับถุงยังไม่แกะเลยครับผมพี่ๆนะครับเบาะเบอร์สภาพภายในกริปสวยนะครับ เหมือนใหม่ครับพี่ครับ อย่างว่ารถเล็กไม้น้อยฟุกสภาพมันก็จะใหม่ตามไปด้วยนะครับคันนี้เบิกยางให้แล้วสี่เส้นนะครับพี่ๆครับ
ครับ รถปีใหม่ไม่น้อย อ่ายางใหม่นะครับผมยางใหม่นะครับ
อ่า แจ้งให้ทราบกันเลยทีเดียวครับผม ส่วนเครื่องนะครับ
เหมือนกันเราจะเน้นเป็นรถที่
เดิม
เครื่องยนต์เดิมๆนะครับเพราะว่าทางเราเนี่ยต้องมีรับประกันให้กับคุณลูกค้าทุกคันอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญบางคันที่ว่ารถปีใหม่ๆหน่อยก็คือวารันตีศูนย์เนี่ยก็จะได้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์แก่ลูกค้าทุกท่าน
นะครับ สวยนะ
ครับผมใช่ครับ
สวยสีดำก็สวยครับผมนะ ถ้าเกรด
อ่ะ
เอ นะครับผมไม่ถึงใจพี่เอาตัว Z ไปอีก
เอาตัว Z ไปเลยนะครับตัว
นะครับผมนี่
Z ก็ราคาต่างกันนิดเดียวเพราะว่าคอสอได้เท่ากัน สองพันยี่สิบ
นะครับ
นะครับ
ตัว Z ครับผมคันนี้ปี สองพันยี่สิบ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับพี่ครับ
อ่าห่างกับ แอล ดี เอ มาหมื่นเดียวแต่ว่าอันนู้น
หมื่นเดียวได้ Z เลย
ปีจดใหม่กว่า
อ่า
แต่คันนี้ก็คือแต่ว่าคอสอเนี่ยเหมือนกันนะครับ
ครับผม
และเดี๋ยวไปดูกันที่เลขไมล์อ่าเดี๋ยวไปดูที่เลขไมล์
ยาง ยางเบิกให้ใหม่แล้วสี่เส้นด้วยนะ
อันนี้ยางใหม่อยู่แล้ว
อ่านะครับ
นะครับ เดี๋ยวไปว่างที่เลขไมล์นะครับทีนี้คุณลูกค้าก็จะได้มีข้อเปรียบเทียบแล้ว
อ่า
ก็จะได้เลือกกันว่าต้องการรุ่นที่ท็อปกว่าอะไรกว่าหรือเปล่านะครับ
ครับผมตัวนี้เป็นตัว Z นะครับผมก็ผมมันมัลติฟังก์ชันหน้าจอ
ก็คือจะได้เป็นพวกเบาะหนังอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ทัชสกรีนนะครับชัดเจนแล้ว เลขไมล์แปดหมื่นโลนะครับ
อ่า <coughs> ได้มีตัวเลือกได้มีตัวเลือกนะครับ
นะครับนี่ คันนี้ก็ เบาะหนังครับผมนี่เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ ก็ไม่ยังแม่มันก็เพิ่มอีกนิดนึงนะ
ใช่ครับ
อ่านะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับได้ตัว Z แล้วแล้วตัว Z สีดำคือหายากมาก
ใช่ครับผม
บอกเลยหายากมากครับผม
ก็ทีเนี้ยก็คือที่บอกเลยครับ คุณลูกค้าจะได้มีตัวเลือกแล้ว
ครับ
อ่าเพราะว่า อะไรอเล็กมันอาจจะเยอะกว่า แต่ว่าได้ความท็อปกว่า
ครับ
นะครับ ซึ่งราคาต่างกันแค่หมื่นเดียว
ครับผม
เท่านั้นนะครับ
คันนี้ก็เครื่องเดิมท่อเดิมนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเช่นกันนะครับผมนะ
ครับผม
นะครับ
ไปไปกันต่อครับผม คันนี้เป็นหนึ่งจุดเก้า
ยาวๆเลย
แอล ดี เอ
ครับผม คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับอ่าอย่างเช่นเอ่อ
แต่ว่าพวก พวก เครื่องยนต์ยังเดิมอยู่ก็
เครื่องเดิมๆครับผม
เออล้อล้อเดิมๆนะครับก็มีเนี่ยพวกปิดโลโก้อะไรพวกนี้นะครับผม
ครับ อ่านะครับ
คันนี้เอ่อราคานะครับผมราคาอยู่ที่
สวยครับ
ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอลดีเอ
ย่อมเยาวมาก
เพราะว่าคอสอคอสอมันเพิ่งจะปี
ย่อมเยาวมาก
สองพันสิบเก้า เพราะสิบสิบเก้า
ตัว
ปลายปี
ตัวเจนแรกที่ออกมาจากตัวที่เป็นโฉมนี้เลย
ใช่ก็คือรุ่นเปิดตัวนะครับบางทีบางท่านอาจจะยังงงว่าทำไม
เปิดตัวเลย
สิบเก้า ถึงยังเป็นโฉมเก่าอยู่ทำไมคันนี้ สิบเก้า ถึงได้โฉมใหม่ มันเป็น สิบเก้า ปลายปี เป็นรุ่นเปิดตัวนะครับ
นะครับ นี่ครับ แต่ทีเด็ดคือเลขไมล์ครับเลขไมล์น้อยครับผมอยู่แค่สี่หมื่นหน่อยๆนะครับ คันนี้นะครับ นี่ นี่ครับสวยครับ หน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้มีตรงนี้เห็นไหมฮะ นะครับผมนี่มีการอัปเกรดที่มือจับด้วยนะครับผมตกแต่งเพิ่มเติมสวยงามมากครับผมครับ นี่ใครชอบแนวนี้นะครับผมนะสีบอลเงินตัวนี้นะครับผมสีออกเทาๆบอลเทาๆนะครับผมใครชอบแบบนี้ครับผมมองว่า น่าซื้อนะราคาถูก
ใช่ แล้วก็คันนี้ได้มีการอุด จี อาร์ มาแล้ว ทำระบบท่อน้ำวนใหม่ แล้วก็ใส่อินเตอร์แต่งมา ท่อ อากาศอากาศกรองเปลือยนะครับ แล้วก็อินเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลย แต่ว่าที่เหลือนี่ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับผม
อ่า
คือเป็นระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้น อ่า
นี่ถ้าคนแบบจะเอาไปแต่งนะ
ก็ไม่ต้องไปซื้อของเพิ่มแล้ว
นะ
เพราะว่าได้ชุดอินเตอร์แล้วจนพี่ก็อาจจะไปเปลี่ยนเทอร์โบไป นู่นนี่นั่นเพิ่มนะครับ
เนี่ยคันนี้คันนี้ถ้าเป็นผม ก็แม็กยางสักหน่อยหนึ่งอ่าจะทรงสักหน่อยหนึ่งนี่เท่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มมีของมาบ้างแล้วนะครับ
สวยแล้วนะ
แต่ว่าในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยก็ค่าอินเตอร์ที่ประมาณสัก
อ่านะครับ ครับ
หลักพันปลายๆหรือประมาณหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยก็คือประหยัดตรงนี้ไป
ใช่
นะครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้วนะครับผมนะ
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบครับชอบเดิมเอาเดิมไปพี่ครับมีตัวเลือกหลายตัวเลยนะครับ
อ่า อ่ะ มาดูคันนี้นะครับผม คันนี้ เอ่อ ยังไม่มีราคาเลย คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อ รถเพิ่งจะมานะครับ
คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมเพิ่งจะเข้ามานะครับ
นะครับเพิ่งเข้ามาเลยครับคันนี้ อ่า เป็นตัว
เป็นหนึ่งจุดเก้า แซด ปีเท่าไหร่ ยี่สิบสองป่ะ อ่า
สองพันเท่าไหร่ฟุก
สองพันยี่สิบสอง
ใช่เปล่า
ใช่
อาจจะดูเดี๋ยวดูเข็มดูดูดู
อ่า
สองพันยี่สิบสาม คุณฟุก
ยี่สิบสามแล้วครับอ่ายี่สิบสามยี่สิบสาม
อ่า ใหม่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 กริป ได้เป็นตัว Z ครับ ออปชันต่างๆครบเลยนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เบาะหนัง Coolmax นะครับ กับเลขไมล์ที่น้อยนะครับ คันนี้น้อยแน่ๆครับ เพราะกลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลย เลขไมล์เท่าไหร่ครับ ขึ้นไหมหมื่นสามกว่าๆครับพี่ครับ warranty ป้ายแดงเหลือๆครับผมใช้ยาวๆนะครับ ตัวนี้นะ กริป คือสวยจริงครับคันนี้นะครับ เดิมๆ ใครหารถเดิมๆนะครับ ย้ำว่าเดิมๆนะ อยากได้เดิมๆซื้อสบายใจนะครับ สีขาวมีให้อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวดูต้นคลิปนะครับ ถ้าเกิดใครชอบสีเทานะครับผมคันนี้นะครับ จัดให้เลยพี่ ไม่หมื่นกว่าโลเองฟุก
ครับผม
นะครับ ปียี่สิบสาม warranty เหลือๆนะครับ สวยกริบ เครื่องเดิมท่อเดิมครับ โครงสร้างตัวถังเดิมครับ รับประกันเครื่องเกียร์ทางร้านผมหนึ่งปี
คอสอยี่สิบสามด้วยนะจ๊ะ
วันคันนี้ผมบอกเลย
นี่
warranty ของทางร้านผมหนึ่งปี พี่แทบไม่ได้ใช้หรอก เพราะ warranty ป้ายแดงอะเหลือ
ใช่ เหลือ
เผลอๆคันนี้อาจจะเป็นห้าปีด้วย
ใช่เพราะว่าช่วงที่ผมเคยไปออกตอนปียี่สิบสองแต่ว่าเราออกยี่สิบสามต้นปีก็คือเราเรามาออกลักจดไง เออ ก็คือเขาให้ที่ห้าปีหรือว่าแสนห้า
คันคันนี้ยี่สิบสามแท้นะ
ยี่สิบสามแท้ก็น่าจะได้ห้าปีแสนห้าหมดแล้วนะ
อ่า
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าแล้วแต่อาจจะเป็นที่ศูนย์บริการบางบางจุด
รายละเอียดเพิ่มเติมครับพี่ครับ
อ่า
inbox ทักมาเดี๋ยวให้น้องเอมินดูดูให้ครับพี่ครับนะไม่ยากนะครับ
ครับ อ่ะมาดูตัวท็อปกันบ้าง
ไม่ยาก สุดสุด
สุดกว่านี้ก็ต้องเป็นตัว M ที่ว่าจะมีพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้าอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็น
อ่า ใช่ครับ
หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะครับ แซด พี คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
นี่ลงล้อนะครับผมเอ่อ เอส ยู วี การยกนะครับผมตัวนี้ให้ด้วยนะครับเป็นตัวนิยมเลยนะครับ
อ่ะใช่ครับผม
พร้อมยางใหม่ด้วยนะครับ สีเส้น
คันนี้ก็เลขไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะครับ
เป็นระบบ push start นะครับ ก็จะเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะจะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้ครับนี่นะครับผมนะลองดูภายในครับ ออปชันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพวกนะ ตัวท็อปแล้วนะนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆที่เป็นแฟนคลับ
ครับ
isuzu เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับนะครับใครอยากได้ แซด พี ครับพี่ตอนเป็นป้ายแดงราคาเป็นล้านล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือแค่เจ็ดแสนพี่รถสภาพกริปเลยนะครับกลิ่นรถใหม่ยังอยู่อยู่เลยครับพี่ครับนะครับ ใครสนใจคันนี้อมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากๆครับผมแม่เดี๋ยวนี้ไม่เคยคิดเลยนะว่า Isuzu D-Max จะราคาร่วงขนาดนี้นะ
ใช่ครับผมอ่ะ
จริงๆนะ
ก็คันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับผม เป็นปิดกันที่ แซด พี เลยนะครับ
อื
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณลูกค้าคันนี้ก็ได้เป็นรถเดิมๆอีกหนึ่งคันได้เป็นตัวท็อปนะครับรถใหม่ก็ราคาเป็นล้านพอมาอยู่ที่เราวันนี้เหลืออยู่เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับรับส่วนลดก็จะเหลืออยู่หกแสน
อมอยู่ในส่วนของฝ่ายขายนะพูดตรงๆนะวันนี้มาดูรีวิวรีวิวแบบ
หน่อยๆครับ
ดีแม็กซ์ สี่ประตูนะ
ครับ
พูดได้เลยครับพี่ๆครับว่าตอนนี้นะครับผมนะ isuzu D-Max สี่ประตูราคาร่วงมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับผมเวลาพี่ๆซื้อรถมือสองนะครับคัดเก็บให้แบบนี้สภาพไม่น้อยแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับพี่ครับราคาร่วงขนาดนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสดีของพี่ๆแล้วนะครับซื้อสดก็คุ้มนะ
ใช่ ครับผม
ร้านเราไม่ต้องจ่ายแวตนะครับพี่ๆซื้อผ่อนนะครับผม มีส่วนลดให้อีกสามหมื่นนะครับผมผ่อนเบาครับพี่ครับเริ่มต้นดาวที่สามบาท
ครับ
นะครับผมนะโปรโมชั่นร้านเรานะจะเกือบจะศูนย์บาทแล้วพี่เอาไปสามบาทก่อนแล้วกันนะพี่นะ
อ่า ครับผม
นะครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับเครดิตดีครับพี่ดาวสามบาทนะครับผม
ครับ
พี่ๆคนไหนนะครับผมสนใจซื้อสดนะครับผมผมบอกเลยคุ้มมากนะครับผมแวตไม่ต้องจ่ายภาษีพรบไม่ต้องจ่ายครับค่าโอนไม่ต้องจ่ายจบราคาหน้าป้ายซื้อได้เลยจบได้เลยราคาคุ้มมากพี่ๆซื้อผ่อนผ่อนเบาด้วยไม่ต้องดาวหลักแสนครับพี่ครับครับเพราะเราดาวแค่
อ่า ใช่ครับ สามบาท
นะครับผม
ครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่สาขานครปฐมนะครับก็ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับ
สนใจคนไหนครับพี่ครับคอมเมนต์ด้านล่าง
ก็ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าแคปเลขป้ายทะเบียนแล้วก็ทัก inbox มาหาเราได้ทุกๆช่องทางนะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
กลับมาพบกันใหม่ว่าจะมีรถอะไรมาจัดโปรโมชั่นให้ก็ฝากติดตามไปด้วยครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับ บาย